สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 204 นะครับ วันนี้ใน episode ของเราจะมา ชวนมาพูดถึงเรื่องของ NVDR นะครับ จะชวนทุกท่านมารู้จักกับ NVDR หลายคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วสำหรับคนที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นะครับ หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยิน หลายคนอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่ามันมีหลักการอย่างไรนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ NVDR เราจะเห็นบ่อยๆในรายงานการซื้อขายนะครับ อาจจะเป็นในข่าวหรือในรายงานการซื้อขายของ บทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์นะครับ จะบอกว่า NVDR ซื้อเท่าไหร่ NVDR ขายเท่าไหร่ หุ้นตัวไหน NVDR ซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งหลายๆคนอาจจะเห็นในฟังก์ชันการซื้อขายในโปรแกรมซื้อขายนะครับ ที่จะมีการให้เราสามารถซื้อหุ้นเป็น NVDR ได้นะครับ วันนี้มาดูกันว่า NVDR คืออะไรนะครับ NVDR หรือใบแสดงสิทธิ์ในผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากหลักทรัพย์อ้างอิงไทยนะครับ อันนี้คือชื่อเต็มนะครับ เป็นตราสารที่ออกโดยบริษัทที่ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดตั้งขึ้น ก็คือบริษัทไทย NVDR จำกัดนะครับ ซึ่ง NVDR เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนโดยอัตโนมัตินะครับถ้าดูตัวย่อนะครับ NVDR ย่อมาจากอะไรก็ย่อมาจาก Non-Voting Depository Receipt นะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ ใบแสดงสิทธิ์ในผลประโยชน์ที่เกิดจากหลักทรัพย์นะครับ ก็ โดยที่ ไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียง ของบริษัทจดทะเบียนก็คือเป็นเหมือนใบแสดงสิทธิ์ที่ได้รับมาแต่ว่า ไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงในการประชุมนะครับมาดูวัตถุประสงค์ของ NVDR กันนะครับ ก็คือเพื่อกระตุ้นการลงทุนและเพิ่มสภาพคล่องให้ตลาดหลักทรัพย์ และก็เป็นทางเลือกหนึ่ง สำหรับนักลงทุนต่างชาตินะครับ นักลงทุนต่างชาติที่สนใจจะลงทุนในบริษัทจดทะเบียนของไทย แต่อาจไม่สามารถลงทุนในหลักทรัพย์นั้นได้ ซึ่งเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการควบคุมสัดส่วนการถือครองหลักทรัพย์ของคนต่างด้าวที่ระบุไว้ในกฎหมายไทย ความหมายก็คือยังไงครับ คือ ในการซื้อขายหุ้นของบ้านเราเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมีการกำหนด หุ้นไว้เป็น2สถานะ ก็คือสถานะของหุ้นปกติกับสถานะของหุ้นที่เป็นสามารถถือครองได้โดย ชาวต่างชาติ แต่ว่าไอ้สัดส่วนของหุ้นที่ถือครองได้โดยชาวต่างชาติเนี่ยหรือว่าที่ขึ้นว่าขีด F เนี่ยมันจะมี โควต้านะครับมีสัดส่วนที่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อซื้อแล้วมันเต็มเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อได้อีกก็มีช่องทางที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการซื้อผ่าน NVDR นั่นเองเพียงแต่ว่า NVDR ก็ตามชื่อนะครับคือจะไม่มีสิทธิ์ออกเสียง นะครับก็คือ NVDR เนี่ยเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในหลักทรัพย์นั้นซึ่งผู้ลงทุนเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางการเงินนะครับเช่นเงินปันผลนะครับแล้วก็สิทธิ์ในการเพิ่มทุนก็เช่นเดียวกับการถือหุ้นปกติเลยแต่ผู้ถือ NVDR จะไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงในที่ประชุมของบริษัทจดทะเบียนหรือ non voting right นะครับ ก็คือไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงเอง ซึ่งแม้ว่า NVDR เนี่ยจะออกมาเพื่อส่งเสริมการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติแต่ผู้ลงทุนไทยก็สามารถลงทุนใน NVDR ได้วิธีการลงทุนใน NVDR นะครับสำหรับ ผู้ฟังที่ใช้สตรีมมิ่งนะครับคนที่ซื้อหุ้นการซื้อหุ้นเนี่ยก็ซื้อบนกระดานปกตินะครับคนที่ซื้อหุ้นปกติกับซื้อหุ้นด้วย NVDR เนี่ยก็จะเคาะไปบน Bid Offer เดียวกันแต่ว่าการเปลี่ยนสถานะเนี่ยจะเปลี่ยนในการส่งคำสั่งซื้อเช่นถ้าเป็นผู้ที่ใช้สตรีมมิ่งเนี่ยก็ต้องไป setting แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นการซื้อ NVDR แล้วพอมาซื้อแล้วเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นตัว R บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่ซื้อโดย NVDR นะครับนักลงทุนเนี่ยสามารถซื้อขาย NVDR ได้กับการซื้อขาย ของหลักทรัพย์ทั่วไปที่มีอยู่ในตลาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์ใบสำคัญแสดงสิทธิ์หรือว่า warrant นะครับแล้วก็ใบแสดงสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนที่โอนสิทธิ์ได้หรือว่า TSR เป็นต้นนะครับ เรามาดูมูลค่าการซื้อขายของ NVDR กันบ้างนะครับเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ตัว NVDR เนี่ยมีการถือครองหุ้น ในเซ็ตเนี่ย ในหุ้นที่อยู่ในเซ็ตเนี่ย351 บริษัทอยู่ใน MAI อีก79 บริษัทก็รวมเป็น430 บริษัทถ้านับเป็นจำนวนหลักทรัพย์นะครับก็มีถือหุ้นสามัญอยู่426 หุ้นนะครับแล้วก็มีวอร์เรนต์อยู่26 หุ้นนะครับมูลค่าการซื้อขายของ NVDR เมื่อวานนี้นะครับ6 มกราคม อยู่ที่ 26,326 ล้านบาทก็ถือว่า ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ 20,000 กว่าล้านบาทเพราะว่า ถ้าดูแล้วก็คือถือว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะพอสมควรเมื่อเทียบกับการซื้อขายใน ภาพรวมในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ทีนี้มันจะมีเรื่องของข้อจำกัดสำหรับการถือครองหุ้นของ ไทย NVDR ในการถือครองหุ้นสถาบันการเงินนะครับซึ่งจะต้องได้รับการอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ NVDR เนี่ยได้รับการอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยให้มีหุ้น ของสถาบันการเงินแห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ย ในอัตราที่เกิน10%แต่ไม่เกิน25%นี่ครับเกิน10%แต่ไม่เกิน25%หรือไม่เกิน35%ในบางสถาบันการเงินก็คือไทย NVDR เนี่ยจะถือหุ้นในสถาบันการเงินเนี่ยได้ไม่เกิน 25% แต่มีบางสถาบันการเงินที่ขอไว้ ก็อาจจะได้ไม่เกิน 35% นะครับทั้งนี้กฎเกณฑ์มีแบบนี้นะครับถ้า ไทย NVDR เนี่ยถือหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินมาใกล้เคียงเกณฑ์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ 25 หรือเกณฑ์ 35 ก็ดีเนี่ยถ้ามาถึงเกณฑ์ประมาณ อยู่ในอัตรา5% และ2% เนี่ยนะครับมาถึงที่อัตรา5% หรืออัตรา2% เนี่ยก็ต้องประกาศให้ทราบก่อน แล้วถ้ามาใกล้เคียงเกณฑ์ที่อนุญาตนะครับเช่น 25 หรือ 35 เนี่ย NVDR ก็ต้องระงับการลงทุนนะครับโดยที่ก็ต้องประกาศให้นักลงทุนทราบแล้วก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่สามารถส่งคำสั่งซื้อขาย NVDR ได้นะครับไม่สามารถส่งคำสั่งซื้อขออภัยนะครับไม่สามารถส่งคำสั่งซื้อ NVDR เพิ่มได้ แล้วก็ต้องรอให้ลดลงมาจากเกณฑ์ประมาณ 3% ก่อนจึงจะกลับเข้ามาซื้อใหม่ได้อันนี้เป็นเกณฑ์ในการซื้อขายของ NVDR ในสำหรับ ที่เป็นหุ้นสถาบันการเงินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นกฎเกณฑ์ ที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดไว้สำหรับไทย NVDR ที่นี้เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ ตัว หุ้นนะครับหุ้นกลุ่มธนาคารตัวหนึ่งนะครับคือตัว KBank นั่นเองนะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับเมื่อวานนี้มีการปรับลดลงแรงนะครับถึง9บาทนะครับจากที่ปิดเมื่อวันศุกร์เนี่ยที่ 152.5 ปิดไปเมื่อวานนี้ 6 มกราคม 143.5 ลดลงคิดเป็น มูลค่า9บาทหรือลดลงมา 5.90% นะครับโดยที่มีวอลุ่มการมูลค่าการซื้อขายถึง 2,900 ล้านบาทซึ่งมากกว่าปกตินะครับก็ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับจากข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับก็ รายงานว่า กังวลนะครับนักลงทุนกังวล เกณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งกำหนดให้ไทย NVDR เนี่ยถือหุ้น KBank ได้ไม่เกิน25% จากเดิมให้ถือครองได้ไม่เกิน35% นะครับ หมายความว่า เดิมทีเนี่ย NVDR เนี่ยได้มีการขออนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยให้ถือหุ้นธนาคารกสิกรไทยหรือ KBank เนี่ย ได้เกินสัดส่วน 25% แต่ไม่เกิน 35% เป็นระยะเวลา 2 ปีนะครับตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาปี 60 เป็นต้นมาแล้วก็มาครบกำหนดเมื่อ 23 ธันวาปี 62 แต่ว่าทางไทย NVDR เนี่ยได้ทำหนังสือขอผ่อนผันไว้เพื่อให้มีเวลาที่จะสื่อสารกับนักลงทุนเนี่ยเป็น 1 เดือนนะครับก็จะขยับมาที่วันที่ 23 มกราปี 63 นี้นะครับซึ่งก็ทำให้ เมื่อเกณฑ์เดิมเนี่ยของ ไทย NVDR ได้ขอกับทางตลาดหลักทรัพย์ขอไปครับขอกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยไว้ที่ 35% เมื่อครบกำหนดการผ่อนผันตรงนี้แล้วถ้าไม่ได้มีการต่อเนี่ยก็จะลดสัดส่วนลงมาเหลือ 25% นะครับก็ทำให้เกิดความกังวล ของนักลงทุนที่จะมาเทขายตัว KBank ลง อย่างที่จะเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับอันนี้ก็เป็นการรายงานของ ทาง หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับว่าโอ้เหตุการณ์ที่ KBank ลดลงเมื่อวานนี้อาจจะมีการเกี่ยวเนื่องกับเกณฑ์ของ NVDR กับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ทำให้มีการปรับตัวลดลงมาเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้มีการผ่อนผันต่อตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมเป็นต้นไปเนี่ย NVDR จะถือครองตัว KBank เนี่ยได้ไม่เกินในอัตรา 25% นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับทางข่าวหุ้นเขาก็ไปดูมาเขาบอกว่า ภาพรวมผู้ถือหุ้นณวันที่ 12 กันยายนปี 62 ก็คือเมื่อปิดสมุดทะเบียนเมื่อ 12 กันยายนปี 62 ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ถือหุ้นใหญ่ของกสิกรไทยหรือ KBank เนี่ยคือไทย NVDR สัดส่วนคิดเป็น 21.61% เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว 21.61% เนี่ยก็ยังถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ 25% ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดไว้แต่ว่า ความกังวลที่เกิดขึ้นจากการลดเพดานจาก 35% ลงมาเป็น 25% นั่นเองนะครับก็เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นทำ KBank ร่วงไปถึง 9 บาทเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าแม้ว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นจะปรับลดลง ถึง 27 จุดนะครับตามความกังวลเรื่องของสหรัฐและก็อิหร่านนะครับแต่ว่า ถ้าไปดูกลุ่มธนาคารเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับลดลงแรงขนาดนี้คือตัว KBank เนี่ยปรับลดลงแรงแบบ ค่อนข้างจะกระโดด จากกลุ่มออกไปเลยนะครับก็ ผู้สื่อข่าวก็เขาก็ไปหามาว่าสาเหตุน่าจะมาจากประเด็นนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าให้นักลงทุนได้มารู้จักนะครับว่า NVDR คืออะไรนะครับมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็เราจะสามารถส่งคำสั่งซื้อได้อย่างไรนะครับแล้วก็ได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยเกณฑ์ของ NVDR ที่มีต่อสถาบันการเงินนั้นเป็นอย่างไรแล้วเมื่อวานนี้ที่ หุ้นตัว KBank ลงมาแรงกว่ากลุ่มเนี่ย มันมีสาเหตุที่เกิดจากความกังวลจากเกณฑ์ของ NVDR นั่นเองนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเอามาฝากนักลงทุนกันก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ